ลงทุนเปิดร้านขายต้นไม้ใช้ต้นทุนเยอะ แล้วคำนวณว่าเงินที่มีอยู่น่าจะไปน่าจะไม่ถึง หก เดือน เลยมีแผนว่าจะเอาโฉนดบ้านหรือโฉนดที่ดินที่อยู่ต่างจังหวัดไปกู้แบงค์นะครับ เราควรจะโอ้โหนะครับ มาขาดหายไปสักขนาดนี้ ผมตอบเลยแล้วกันเนาะ เอ่อ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เวลาเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับในเรื่องของการเงิน อ่ะ ผมมองข้ามในส่วนของการตลาดและ operation ไปแล้วนะ ผมคิดว่าเราคงจะดูมาดีแล้วนะ ผม ผม ผมเหมาไปอย่างนี้นะ ว่าคุณดูสองเรื่องนั้นมาดีแล้ว การตลาดรู้แล้วจะขายใครช่องทางอะไรเป็นยังไง operation ปลูกเพาะยังไง รับต้นไม้ยังไง ขายหน้าร้านตรงไหน ขายออนไลน์ยังไง ส่งยังไง อ่ะ ผม ผมไม่ ไม่ ไม่เข้าไปตรงนี้แล้วกัน ถ้าเป็นเรื่องการเงินจะมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง เราเรียกว่าเงินลงทุนเริ่มต้นนะครับ ธุรกิจนี้จะเริ่มได้ ร้านจะเปิดได้นะ ของในร้านมันพร้อมอะไรต่างๆ พร้อมจะเปิดร้าน เปิดเป็นกิจการเนี่ย มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ ตรงนี้คุณต้องไปหาตัวเลขมานะครับ นะ คุณศึกษาธุรกิจ ขายต้นไม้ของคุณเอง คุณน่าจะรู้ดีกว่าผม ส่วนที่สองก็คือเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ในแต่ละเดือนจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าน้ำ ค่าไฟ เอ่อ การซื้อต้นไม้มาหมุนเวียนขายนะครับ ค่าพนักงาน ค่าใช้จ่ายในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ หน้าร้าน ร้านค้าออนไลน์อะไรต่างๆ ผมไม่รู้ มีสองส่วนนะครับ เงินลงทุนเริ่มต้นดูให้ดีนะ ยิ่งถ้าเกิดต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆนะครับ โอ้โห นี่ต้องดูละเอียดเลย สองก็คือเงินหมุนเวียน เงินหมุนเวียนเนี่ยควรจะมี แหม ทำธุรกิจผมคิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยสักปีหนึ่งนะครับ อ่า เพราะว่ากว่ากิจการของเรามันจะเป็นที่รู้จักสร้างรายได้เติบโตเนี่ย มันไม่ใช่ระยะเวลา คือมันก็มีนะที่เปิดปุ๊บมันตูมเลยนะ มัน มัน มันปังเลยมันก็มีนะ แต่ว่า อ่า ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะนะครับ อ่า เรามีหมุนเวียนนะครับ อ่า จัดการกิจการสักหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเลขทั้งหมดนี้ให้หมดนะครับ เงินลงทุนเริ่มต้นใช้อะไรบ้าง ทำเป็น ทำเป็นข้อมูลขึ้นมาเลย จะทำเป็น Excel ขึ้นมาก็ได้ เงินทุนหมุนเวียนพร้อมกับประมาณการ ประมาณการเรื่องของรายได้นะครับ ว่ารายได้ในเดือนที่หนึ่งอาจจะไม่เยอะแล้วก็อาจจะขยับเพิ่มขึ้นไปในแต่ละเดือนถูกไหมครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะเริ่มเลี้ยงตัวเองได้ ข้อมูลประมาณการแบบนี้ก็ต้องเตรียมไปด้วย หลายคนคิดว่าเวลาเราไปกู้ยืมเงินธนาคารเนี่ยนะครับ เราแค่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็จบหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้ากู้ในเชิงสินเชื่อธุรกิจ นะฮะนอกจากจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วก็อาจจะต้องมีแผนธุรกิจนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับแผนธุรกิจในเรื่องการตลาด operation แล้วก็การเงินไปให้เขาดูด้วย ซึ่งในลักษณะแบบนี้ผมบอกเลยนะว่ามันมีข้อดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาธนาคารเขาดูเนี่ย เขาจะมีมุมมองที่ค่อนข้างจะ conservative หลักคิดของธนาคารเขาง่ายมากคือเธอต้องเอาเงินมาคืนฉันให้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาประเมินแล้วเนี่ยกิจการเธอที่เธอทำตัวเลขมาเนี่ยไม่น่าจะจริงหรอกไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงทำไม่ได้หรอกเธอคืนเงินฉันไม่ได้ก็เป็นไปได้ที่เขาจะไม่ให้เงิน นะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของเขาซึ่ง conservative มากๆเนี่ย ยังยังให้เราเลยอะถ้าสุดท้ายเขามองแล้วเขายังให้เราเลยแสดงว่าเฮ้ย เรามีโอกาสเรามีโอกาสโอเคไหมอ่าอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการขอสินเชื่อโดยการเอาแผนธุรกิจให้ธนาคารช่วยประเมินนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอ่าเรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันให้เขาดูแผนถ้าเขาประเมินว่าโอเคก็มีโอกาสสูงนะครับ ค่อนข้างจะสูงเลย เอ่อแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าไม่เอาอ่ะอยากจะใช้สินเชื่อ ส่วนบุคคลเลยก็คือเอาบ้านเข้าธนาคารแล้วก็เอารายได้ฉันเองเนี่ยแหละเนาะเอ่อเป็นตัวค้ำว่าฉันสามารถผ่อนชำระคืนได้อ่ะแบบนั้นก็ได้นะครับแบบนั้นก็สามารถทำได้นะครับก็เลือกสินเชื่อให้มันเหมาะแล้วกัน นะฮะสินเชื่อธุรกิจมีข้อเสียคือระยะเวลามันอาจจะสั้นสักนิดนึงนะครับอาจจะให้กันเจ็ดปีสิบปีสิบสองปีสิบห้าปีอะไรต่างๆพวกนี้แล้วดอกเบี้ยก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงแต่ถ้าเอาบ้านเข้าแล้วเอาเป็นชื่อเรานะครับอ่ะก็อาจจะได้ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนต่อเดือนไม่แพงมากนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การจะทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเข้าถึงแหล่งเงินแล้วก็เริ่มต้นกิจการได้นะแล้วก็โอเคเลย อยากให้ดูในสองส่วนแรกให้ดีนะครับก็คือ Marketing แล้วก็ Operation คิดตรงนี้เยอะๆนะครับอ่าเพราะว่าเท่าที่คุณเล่ามาเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึง นะฮะเข้าถึงสินเชื่อนะครับเพราะว่าคุณมีบ้านปลอดภาระก็น่าจะแสดงถึง การบริหารจัดการเงินที่ดีของคุณในระดับหนึ่งแล้วคนตั้งหน้าตั้งตาผ่อนจนเคลียร์บ้านหมดเนี่ยผมถือว่า มีอะไรอยู่มีอะไรพอสมควรนะครับ อ่าใครมีคำถามครับนะฮะส่งเข้ามาที่นี่ฮะ talk at moneycoach dot co dot th โค้ชหนุ่มแล้วก็ทีมงานจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะฮะอ่าแล้วก็กรณีของการติดต่องานนะครับอยากจะมาประชาสัมพันธ์ นะฮะมาบอกเล่าผลิตภัณฑ์ของคุณนะฮะผ่านช่องทางนี้นะครับก็ติดต่อ นะฮะบริษัท ที เอ็ม ซี Live ของผมได้นะครับทาง Facebook YouTube เนี่ยก็จะได้ลงนะครับติดต่อคุณเบียร์ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า นะจ๊ะ